คือที่บวชไม่ได้อะไม่เกี่ยวกับศาลยุติธรรมเข้าใจป่ะ คือแม่นน่ะไอ้โล้นน่ะมันทำตัวให้คนไปจองกฐิน คุณเข้าใจป่ะ มันไม่เกี่ยวว่าคุณติดศาลติดอะไรคือ คุณเคยได้ชื่อคำว่าล้มละลายอ่ะมันก็โดนคำว่าเอ๊ะละคุณเข้าใจป่ะ คุณแก้ล้มละลายทางโลกเสร็จอ่ะแล้วคุณคิดดูเดแต่ว่าคนไปบวชอ่ะมันคล้ายๆกับว่าเฮ้ย ยังติดฉันอยู่อ่ะมันไม่ใช่หมายถึงหนี้เงินอย่างเดียวเข้าใจป่ะ คนเราอ่ะแม้ทั้งกับผมอ่ะถ้าจะบวชอ่ะแล้วอยู่ดีคนเข้าไปบอก เอ้ยติดหนี้เขาคุณเข้าใจป่ะ มันตอนจะบวชอ่ะ คือคุณต้องหาอุปัชฌาย์บวชเขาไม่บวชให้ มึงไม่เข้าใจอ่ะคือมึงอย่าแปลไทยเป็นไทยนักมึงเอาความเข้าใจ มันบวชไม่ได้ไม่ใช่เพราะล้มละลาย มันบวชไม่ได้เพราะว่ามันโดนเขาจองกฐินเพราะกรรมนี่ไง เข้าใจป่ะ หากจะบอกบวชสิ้นปีอ่ะใครจะบวชให้อยากดูอุปัชฌาย์ เดี๋ยวสมีเจี๊ยบก็ออกมาอีกอ่ะรู้จักสมีเจี๊ยบไหม โอ้มันวุ่นวายอ่ะก็สมีเจี๊ยบก็บอกแล้วอุปัชฌาย์สมีเจี๊ยบปลอมใบมาให้ตั้ง ครึ่งวงการอ่ะ ยังไม่ต้องไปพูดย้อนหลังถึงขนาดนั้นแต่เอาแค่ไอเนี้ย คือ อุปัชฌาย์แท้ที่เขาคิดว่าเขาผ่องอ่ะที่เขาไม่ได้เป็นอุปัชฌาย์ใบปลอมสมัยนู้นอ่ะครึ่งวงการอ่ะ เขาก็ไม่บวชให้ แต่อุปัชฌาย์ปลอมก็จะกล้าบวชป่าเพราะชื่อเสียงมันเปลี่ยนไปมึงเข้าใจว่ามันต้องใช้อุปัชฌาย์ไม่ใช่ว่ามึงจะ ไอ จะมีพระอะไรที่มาให้ท้ายพระอะไรนั่นไอ้นั่นก็เดี๋ยวโดนโบกกระบาลเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยมึงออกมาเป็นหลวงลุง จริงมึงอย่าไปพึ่งข้าววัด เพราะคนไปวัดนะไม่มีใครเขาเอาเงินไปให้ไม่มีเงินเขาก็เข้าได้ แต่มึงทำยันอาสมพวกมึงอะกูถามจริงๆเถอะวะ ที่มึงนั่งเลียหีไอ้เลียลิ้นเลียอะไรกันน่ะ หรือว่าที่ถวายเงินนั่นน่ะถ้ามึงไม่มีตังค์อ่ะคนไม่มีตังค์เข้าไปป่ะ และไอ้คนที่นั่งข้างๆมึงอ่ะมึงไม่คิดเหรอว่ามันจะเป็นพวกเดียวกันน่ะ ขนาดอะไรนะแชร์เชออะไรเขายังบอกว่าเออมันมีพวกเดียวกันนั่งข้างด้วยอะไรด้วยมันมีพวกมาชักชวนน่ะ หลักการแม่งหลักการเดียวกันเลย ประสาท อีกอย่างอ่ะกูหมั่นไส้ไอ้โลนสองไม่ใช่หมั่นไส้เหี้ยมึงพอได้แล้วมึงเข้าใจป่ะมันน่าเกลียดสิ่งที่มึงทำอ่ะ กูไม่ได้บูลลี่ เพราะมึงเรียนเปลี่ยนก้าวมาไง ถึงมึงเป็นคนมึงก็ต้องมีจิตวิญญาณว่าเปลี่ยนก้าวเป็นยังไงไม่ใช่เอาตรงนู้นเอาตรงนี้มาตั้งเป็นที่ตั้ง เข้าใจป่ะ มึงจะมาร้องหาว่าใครเขาไปบูลลี่ไปอะไรมึงมึงอย่าเอาหลักตรงนี้มาเข้าใจป่ะเขายอมรับมึงแล้วแต่มึงทำให้ โลกติเตียน เบื่อ ก็ขอสองคลิปเนี่ยกูว่าชัดแล้วกูอะ